สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน วันนี้อยู่กับการจัดชุดโปรโมชั่น เก้าพันเก้าร้อย บาทครับ ใน All New d-max สี่ ประตู สองพันยี่สิบ นะครับพลานุภาพพลิกโลกฮะ เริ่มต้นด้วยแผ่น damp นะครับ อันนี้ลูกค้าเพิ่มเติมนะฮะ ในชุดก็จะประกอบไปด้วยนะครับลำโพง coaxial นะฮะ ลงประตูหลัง ลำโพงแยกชิ้นลงประตูหน้าครับ sub box ฮะ จาก เอ ดี Audio ฮะ เอามาทดสอบเสียงกันหน่อยนะครับ ด้านหลังใช้แผ่น damp จาก คา เอ็กซ์ ครับ เนื่องจากว่ากระเป๋ามีหลุมนะฮะตัวนี้ฮะ ลำโพงนะฮะ นี่ครับ ลำโพงประตูหลังเป็นลำโพง coaxial นะครับ โฟร์ way สี่ทาง สี่ทางฮะ จาก Boswick ครับผม หกห้าสี่ ฮะ เสียงแหลมและเสียงกลางอยู่ในดอกเดียวกันเลยนะครับ ทำการ damp ประตูด้วย คา เอ็กซ์ ครับ ประตูหน้าฮะ ไฮไลท์ฮะ แผ่น damp Data System เป็นแผ่น damp ฟอยล์นะครับ ไม่มีกลิ่นนะครับ ไม่มีสารก่อมะเร็งนะฮะ ลดความร้อนได้ด้วยนะฮะ หนาๆหนึบๆนะครับ ติดแน่นทนนาน รับประกัน สิบ ปีฮะ ลำโพงประตูหน้านะครับ ใช้ ลำโพงแยกชิ้นนะครับ เป็นเฟสปลั๊กนะฮะ จากค่าย เอ ดี Audio ฮะ tweeter ลงหูช้างนะครับ ตำแหน่งนี้ฮะ เน้นเดิม เน้นเดิมนะครับ เครื่องเล่นเดิมติดรถฮะ ทำความถี่ต่ำนะครับ ด้วย sub box เอ ดี Audio นะฮะ นี่ฮะ โอเค สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะครับ มีความสนใจที่จะติดตั้งชุดอัปเกรดนะครับ สไตล์นี้ลงที่เดิมทั้งหมดนะฮะ สอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ครับ หรือที่ YouTube Studio ฮะ สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะลาไปก่อนฮะ เจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ